สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนผู้ติดตามลาวพัฒนา ลาวพัฒนามาแล้วพี่น้อง ของวันจันทร์ก็หลุดไปพี่น้องบาดนี้วันวันพุธมาแก่เมื่อหลุดไปสองสองรอบแล้วเด้พี่น้อง แต่ก็มาได้บาดนี้วันพุธนี่ถ้าเบิ่งมาเต็มเต็มแตกคักๆแล้วพี่น้องเนาะ วันพุธนี่มาคักๆแล้วถ้าหลุดไปจังสี่ เขาเต็มเต็มมาคักๆจับลักแม่นๆแล้วพี่น้องเนาะวันจันทร์วันพุธนี่ วันจันทร์หลุดมาแล้ววันศุกร์ก็หลุด บาดนี้วันพุธเอาแล้วพี่น้องเนาะ มาตามต่อกันเด้อพี่น้องเด้อวันพุธที่ยี่สิบเก้านี่ละ มื้ออื่นพี่น้องมื้ออื่นแต่หังเอาลงมื้อนี้ ให้พี่น้องเบิ่งคักๆพิจารณาเบิ่ง เบิ่งคักๆกันว่ามักคักบ่มักที่ปู่เอาลงนำบ่คันบ่มักก็เอาเลขวิ่นไปวิ่นเอาเด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนามาต่องวดแล้ว ของวันที่ ยี่สิบเก้าบาทนี่ จากวันที่ยี่สิบเจ็ดกลับมายี่สิบเก้าแล้วพี่น้องเป็นของวันพุธ สิเป็นตัวใดกะ ถ้าเบิ้งมืออื่นล่ะพี่น้อง มืออื่นก็มาแล้วก็เห็นแล้วเนาะพี่น้องนะ มืออื่นก็มาแล้วเด้อของวันพุธนะแต่ว่าเอาออกมือเอาลงมือนี่ให้พี่น้องเห็นไว้ๆ เห็นเบิ้งคักๆเอาพี่น้องไปเบิ้งลาวพัฒนาต่อเลย มาเด้อพี่น้องบาดนี้ผู้ติดตาม ลาวพัฒนาสุขุสุขคน เอฟ ซี ลุงป่าอานาเบ้านาสาวผู้ติดตาม ลาวพัฒนา รอบที่ผ่านมาวันที่ยี่สิบเจ็ดวันจันทร์หลุดไปแล้วอีกแล้วพี่น้อง หลุดอีกแล้วหลุดอีกแล้ว วันที่ นั่นนี่ก็กลับมาดอกพี่น้อง ได้แต่สอง สองเขามาสามตัวเขาสองตัวเดียวเลขเจ็ดตัวเลยสองตัวเดียวพี่น้องเอ้ย มือนี่มือวัน พุธนี่ก็มาดอกพี่น้องวันที่ยี่สิบเก้าเนาะ ลาวพัฒนารอบที่ผ่านมาก็หลุดพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งใหม่ ของวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขนาดจับไปเก็ตตัวยังหลุดอยู่พี่น้อง เลขวินเลขเคียงเลขตั้งหลักก็มีศูนย์สองสามห้า เจ็ดแปดเก้า คู่วิ่งเด่นวิ่งศูนย์ตัวเดียวพี่น้อง มาจับศูนย์สอง ศูนย์สองนี่ออกอยู่ บ่มีมองออกแล้วพี่น้องได้แต่สองตัวเดียวเนาะ อยู่เมียงอุบลกับว่าแม่น จับคู่ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้า สามตัวก็หาศูนย์สอง สองศูนย์ห้า เก้าศูนย์สองพี่น้อง ลดไปหมดเลยสี่ตัวก็ ศูนย์ห้า ศูนย์สอง ศูนย์สองศูนย์ห้าลดพี่น้อง เอาไม้ของวันที่พุธนี่มากมากกลับมาใหม่เด้อพี่น้องเด้อกลับมาแตกระบาดนี้เนาะ หลุดไปสองรอบแล้วเด้เอาคักๆเอาบาดนี้ ลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบเก้า ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอาเลขเคียงเลขวินก่อนเนาะพี่น้องเนาะบนล่างก่อน บนล่างเลขตักหลักเลขวินกัน รอบนี้มาได้ยี่ดอกพี่น้องเนาะ หลุดไปสองเที่ยวแล้วเด้ เลขวินบนล่าง หนึ่ง สาม ห้า หก แปด เก้า วิ่ง วิ่ง หก สาม หลุด หลุดหกหลุดสาม เด่นหก ล่องสาม เราพัฒนาจับคู่บานี้พี่น้อง จับให้บ่มักก็จับเอาวินนั้นนำเด้อพี่น้องเด้อรอบนี้เขาอยู่ดอก เต็มเต็มหลังรอบนี้นะ จับคู่ หนึ่งเก้า ห้าสาม หกสาม แปดห้า เก้าไอ้แปดเก้า เก้าสาม สามตัว หก เก้าสาม เก้าหกสาม สี่ตัว เก้าสาม หกสาม หกสามเก้าสาม บ่บ่งามพี่น้องบ่งามเอาไหม หก สาม เก้า สาม กลุ่ม กลุ่ม หกหก หกหก ศูนย์ เก้า สอง สี่ สามศูนย์ เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อบาทนี้สิได้ ผมได้เด่นให้พี่น้องแล้วเด้ ลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบเก้าตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขเคียงเลขวินเลขตั้งหลักก็มีหนึ่งสามห้าหกแปดเก้า วิ่งรูดหกกับสาม เด่นหกล่องสาม จับคู่หนึ่งเก้า ล่อง ห้าสามล่อง หกสามเด่น แปดห้าล่อง แปดเก้าล่อง เก้าสามก็มาเด่นอีก สามตัวหกเก้าสาม เก้าหกสาม สี่ตัวเก้าสามหกสาม หกสามเก้าสามสี่ตัว พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเลข ปูจับไห้บ่มักกะจับเอานั่นหกตัวอยู่หันวิ่นเอา เขาวิ่นเขาลักเอาเนาะพี่น้องเนาะเอาทบทวนให้ฟังอีกเทีนึง ลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบเก้าตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลขเคียงเลขวิ่นเลขตั้งหลักก็มีหนึ่งสามห้าหก แปดเก้า วิ่งลูดหกกับสามเด่นหกล่องสาม จับคู่หนึ่งเก้าล่อง ห้าสามล่องหกสามเด่น แปดห้าล่องแปดเก้าล่อง เก้าสามเด่น สามตัวกับหกเก้าสาม เก้าหกสาม สี่ตัวเก้าสามหกสามหกสามเก้าสามเอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้ สุกๆมันๆกันเด้อพี่น้องเด้อวันพุธที่จะถึงนี่ เฮงๆปังๆกันทุกคู่ทุกคนเงินให้น้องท่องให้ไหล บ่เก็บบ่จนพี่น้องให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พอกันอีกกะ วันศุกร์พุนละพี่น้องบาทนี่ วันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ดพุนละพี่น้องสิ้นเดือนพอดีสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี